ซื้อตัวเดียวจบเลยนะ ตัวเนี้ยเป็นบันไดแบบอลูมิเนียมนะ ตัวเนี้ยมันสามารถปรับได้พับได้นะครับ ดูดิ ตัวนี้ความยาวบอกเลยนะว่าประมาณเกือบ 5 เมตรนะ แต่ดูดิ เกือบ 5 เมตร มันเหลืออยู่แค่นี้ สามารถยกถือได้แบบนี้ เคลื่อนย้ายได้สบาย ถือใส่รถมอไซค์นะครับ แล้วขี่ไปสบายๆเลย เดี๋ยวผมจะปรับรูปทรงให้ดูนะว่ามันปรับได้กี่รูปทรง นี่นะ เริ่มต้นจากทรงนี้เลยเป็นรูปทรง A สั้นนะ นี่ A สั้นนี่คือมันจะแบบนี้เลย นี่เราเอาไว้ปีนนะครับ ในที่ที่มันไม่สูงมากนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรูปทรง M นะ เห็นไหมรูปเป็นทรง M เลยแบบนี้ นี่ขึ้นไปยืนได้เหยียบได้สองข้างแบบนี้เลย เป็นบันไดนะครับ มันเป็นเหมือนนั่งร้านได้ด้วย โอ้โห บอกเลยเหมือนได้แบบบันไดในตัว แล้วก็เป็นนั่งร้านในตัวนะ ตัวผมเนี่ยหนัก 100 โล เอาจริงๆนะผมหนัก 100 โลนะ เนี่ยขึ้นไปเหยียบแบบสบายๆเลยนะเนี่ย เห็นไหมเราใช้นะครับกระดานพาดอีกทีเพื่อจะเดินให้คล่อง โอ้นี่ทรงนี้เลยนี่เป็นทรงแบบทรงยาวสุดเลยนะครับ ดูความสูงดิ ตัวนี้ที่ผมสั่งมานะ ประมาณ4เมตร8นะ ประมาณ4เมตร8เกือบ 5 เมตรอะดูความสูงความยาว และที่พลาดไม่ได้เลยนี่ครับทรง A ยาวแบบนี้นะครับ นี่เป็นทรงมาตรฐานนะของบันไดเลยครับ คือทรงต้องเป็นทรง A นะ อย่างน้อยนะ ต่อให้เป็นบันไดยาวนะครับ ถ้าเป็นทรง A แบบนี้คือสามารถคือแบบปีนได้แบบทุกสถานที่เลยเอาจริงๆเปลี่ยนหลอดฟงหลอดไฟขึ้นบนขึ้นฟงขึ้นฝ้าและสบายขึ้นหลังคานะครับ ขั้นบันไดหนา 1.2 มิลนะครับ โคตรหนาบอกเลยนะ ต่อขั้นนะ วิธีการปรับเพียงแค่ดึงตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็พับ นี่ครับ แค่นี้เองเนี่ยเวลาเก็บก็ง่ายๆนะครับ ดูถือมือเดียวได้สบายๆนะครับ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับ ง่ายๆ เห็นไหมการเก็บแป๊บเดียวเองนะครับ นี่ เสร็จแล้วเขามียางกันลื่นให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่านะครับ ไม่ต้องใช้คนจงคนจับนะว่ามันจะเคลื่อนย้ายได้นะครับ เวลาเราปีนขึ้นนะ เห็นไหมยางกันลื่นแบบนี้ ถ้าสนใจนะพิกัดเดี๋ยวผมปักให้นะครับ อยู่ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยไปเลือกไซส์เลือกขนาดได้เลยนะครับ